สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
พี่ป๋องใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่หน้าอบตละ
อ๋อถึงแล้วเหรอครับ
ถึงแล้วครับ ถึงก่อนเวลาด้วย
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยครับ สวัสดีครับ
คนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คนเดียวเลย ไม่มีใคร
อ๋อมาอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เอ่อมอเตอร์ไซค์ไปรับนะครับ
ได้เลยครับ
น่าจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่า
ครึ่งชั่วโมงเลยใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าปกติผมรับประมาณเที่ยงกว่าแต่ไม่เป็นไรครับ
อ่าครับเข้าใจเข้าใจ
ครับครับ
แล้ว แล้วผมสามารถจอดรถไว้ที่ไหนได้บ้างอ่ะ
เอ่อในอบตได้เลยครับ
นั่นอืม โอเคครับได้ใช่ไหม
รถรถอะไรนะครับ
เป็น
ครับผม
รถยนต์นะครับ
อ๋อรถเก๋งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อจอดไว้เลยครับจอดไว้เลยในอบตเลย
โอเคครับ ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรหาให้ให้เขาขึ้นมารับครับ
ได้เลยครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่
อ้าวเหรอครับ โอเคครับได้เลยครับ
ครับผม สักเย็นๆเจอกันผมโทรหาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไม่ไม่ไม่ติด
โอเคครับ ได้ครับ
โอเคครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ครับส สวัสดีครับเราเจอกันครับ สวัสดีเพื่อนๆ ครั้งนี้กันมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นี่จังหวัดเชียงใหม่เห็นไหมนะนี่ตอนนี้ ครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้กันรอรถเช่าอยู่นะครับ เดี๋ยวรอรถเช่ามาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเค ตอนนี้กันอยู่ในรถเช่าแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปมุ่งหน้าที่กระท่อมกลางนานะครับ ที่อบต.แม่แดดนะครับ เราเจอกันที่กระท่อมกลางนาครับ ไปแน่ ตอนนี้กันก็มาถึงที่หน้าอบต.แม่แดดแล้วนะครับ เพื่อรอพี่ปองนะครับ ที่จะพาเราไปที่พักที่ชื่อว่ากระท่อมกลางนานะครับ รอดูว่าตอนนี้พี่ปองอยู่ตรงไหนละ แล้วเราจะรอ รอพี่ปองนานแค่ไหนนะครับ เราเจอกันที่กระท่อมกลางนาครับผม โอเค นี้กันก็มาจอดรถที่ ที่ด้านในที่ อบต.แล้วนะครับ นี่จอดรถตรงนี้ โอเค ตอนตอนนี้กันรอ พี่ พี่ที่พักนะครับ มารับนะครับ ต้องรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ โหตอนนี้ก็ รอกันยาวๆครึ่งชั่วโมงเราเจอกันครับผม
อ่า
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรเหรอ
วี่
พี่วี่
ใช่
โอเค มาอ่า
ก็เลยทำห้องเสร็จก็เลยขึ้นมา
ขึ้นมาเลย วันนี้มีกี่คนนะกี่กลุ่มอ่ะ
มีมีคนเดียว <laughs> ใช่
มีผมคนเดียวเหรอ โอเค
อ่างอ่ะ อยู่บนดอยนะ
อ่าครับ
เออ ถ้าราคา
ปีละหนึ่งครั้งเองเหรอ
ใช่ถ้า ราคาเขาก็ดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็แล้วไป วันก่อนก็ไปวัดกานะขับรถไปสามสิบโลโอ้โห ค่ะ
ถึงไหม
โอ้เราคนที่ อยู่วัดกลางเหรอวะ
เห็นไหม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  เดี๋ยวนะ รถมารถมารถมา มาดูกัน ดูกัน อืมครับ อือหือ สุดเลยกระท่อม มาถึงแล้วนะครับ กระท่อมกลางนานี่ วิวข้างหลัง ดูดอก เห็นไหม นี่คือกระท่อมกลางนา วิวท่ามกลางทุ่งนานะครับ โอเค เรา ไปดู ห้องนอนกันนะครับ ไปดูข้างในกันครับ
การห้องข้างบนนะห้องหกตุ่ม
นอนห้องไหน ข้างบนเลยเหรอ
ค่ะ
โอเค ได้ครับ
แต่ว่าห้องคนนี้ไม่ได้ทำเมื่อคืนก็ขึ้นไปดูได้
คือได้ใช่ไหม ได้เลย
ขึ้นไปนั่งตรงระเบียงก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวไปนั่งระเบียง เดี๋ยวกันไปดู ข้างบน ข้างบนนี้ก่อนนะ แล้วค่อยไป ไปดูห้องพัก โอเค ได้ครับ รองเท้านี้ต้องถอดไหม
ใช่ค่ะขอบข้างนอกค่ะ
ถอดข้างนอก เดี๋ยวนะ ได้ครับพี่เดี๋ยวนะ
ไม่ได้สูงข้างบน
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ วางกระเป๋าก่อน แล้วก็ ถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะครับ ก็ไปดู ที่พักกัน ที่พัก ที่ ที่พักตรงนี้ ห้องนี้ วิวดีมาก ดูนะฮะเดี๋ยวนี้ ดูห้อง โอ้โห วิวดีมากห้องนี้ วิวอย่างแจ่ม โอเค เปิด เปิดไฟ มีไฟไหม มีไฟ ห้องนี้ ห้องนี้แจ่มมาก ไปดูห้องต่อไปกัน นะครับ อุ้ย ห้องต่อไปเป็น ห้องข้างหลังนะครับเป็นห้องแบบนี้ โอ้ย แล้วก็มี ริมระเบียงนะครับ ดีมาก มีปลั๊กไฟ มีลำธารอยู่ตรงนั้น มีเปลด้วย ส่วนห้องตรงนี้ หลัง หลังไหน หลังนี้ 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 หลัง เอ๊ะ ไม่ใช่ ใช่ ห้องหลังนี้ ชั้นสองนะครับ เป็นห้องพักที่กันจะพัก ที่นี่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าวันนี้ที่กันถาม กันถามพี่วีแล้วว่ามีแค่กันคนเดียวนะครับ ก็คือ ทั้งหลัง วันนี้มีแค่กันคนเดียวเลย นะครับ โอเค นี่คือวิว ข้างหน้านะครับ โอเค ไปดูที่พักของกันกันเลย ไม่ใช่สิ ไปดูห้องพักของกันที่กันจะพักคืนนี้กันครับ บ้านหลังนี้ นี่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  อืม นี่ มีอ่างน้ำด้วย นี่เรามาดูห้อง ห้องข้างล่างกัน ห้องข้างล่างนะครับ ห้องล่างก็โอเคนะ นี่คือวิวจาก ห้องข้างล่าง มีปลั๊กหนึ่งปลั๊กก็จะได้ประมาณนี้ มันก็สวยดีนะอ่า ขอปิดก่อน ต่อไปไปดูชั้นสอง ห้องพักที่ ห้องนี้ คืนนี้ก็จะพักกันครับ ไปขึ้นชั้นสองกัน เปิดประตู นี่นี่คือห้องพักชั้นสองที่กันจะพักคืนนี้ครับครับ จะประมาณนี้ นะครับ มีพัดลมให้หนึ่งตัว มีพัดลมให้นะครับ แล้วก็จะได้ วิวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกัน ต้องเปิดไฟก่อนนี่ จะได้วิว ประมาณนี้เลย นะครับ นี่ วิวประมาณนี้ นี่ สวยไหม สวยอยู่นะ นี่คือห้อง ห้องนอนจะ ห้องเล็กๆเนาะ เป็น บ้านไม้นะครับ ก็มีเตียงใหญ่เตียงหนึ่งแค่นี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราออกไป ที่หมู่บ้านกันเราเจอกัน
จอดรถไว้ขึ้นหันเนี่ยบันไดมันขึ้นยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้าน รถจอดไว้เนี่ย
ไว้ก่อน
บ้านที่อยู่นู่น
อ๋อมาอยู่ตรงนี้
ใช่
นี่ถึงแล้วนะ หมู่บ้านห้วยปู โอเค นี้คือบ้านของ บ้านของพี่วีนะครับ
เนี่ย
อืม
บ้านพี่หลังเนี่ย
หลังนี้เหรอพี่วี
ใช่
โอเค บ้านของพี่วีหลังนี้
อยู่แบบ ฮะ เดี๋ยว เราต้องเอากระสอบไปตัดเอาเนี่ย
อ๋อ ทดสอบ
นั่งนั่งนั่ง
ได้เลยครับ
รอนะเออนั่ง
ได้หมดเลย ที่ทอผ้าได้นะ
จะทอผ้า
อ๋อก็คือ เครื่องนั้นเลยใช่ไหมเครื่องทอผ้า
ใช่
อืมโอเคครับ
ทอผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงไปเนาะ
ใช่ค่อยลงไปก็ได้ครับ
มาทอผ้านี่ก่อน
โอเคตอนนี้กันมาอยู่ที่หมู่บ้าน ห้วยปูนะครับ เพื่อมาดูวิถีชุมชนของ คนในหมู่บ้านนี้กันนะครับ นี่เหมือนเรา เหมือนเราจะมาเจอ น้องหมูดำ น้องหมูดำตัวใหญ่มาก ดูสิ ดูสิ ตัวตัวใหญ่มากเลยอะ โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ต อืมอืมอืม อืม มันคืออะไรอะครับ อ๋อ
สวัสดี
ถั่วดี
อืม
อืม เหมือนกับว่าที่หมู่บ้านห้วยปูนี่ครับเขาจะ เลี้ยงหมู กันเกือบทุกหมู่บ้านเลยนะครับ จะเป็น หมูดำกันนะครับ ทั้งลูกหมู แม่พันธุ์แล้วก็ไก่นะครับ อืม เรา พาไปดูลูกหมูกัน ลูกหมูดำกุดๆอยู่ตรงนั้นเห็นไหม หม่ำกันหมูกระทะ ท่ามกลาง ท่ามกลางสายฝน กับ อันนี้ก็ นี้ก็ตกกลางคืนแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ เพราะว่าวันนี้คิดว่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว เจอกันพรุ่งนี้เช้าว่า พรุ่งนี้เช้าฝนตก หรือเปล่า เราเราจะได้เห็น วิวสวยๆจากข้างบนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะบินโดรนพรุ่งนี้เช้ากัน ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆครับ เช้าแล้ว เช้านี้ตื่นมา เห็นหมอกข้างหน้าที่พักแบบใกล้ๆมากเลยเนาะ แล้วก็ ดีมาก อากาศสดชื่นมาก ดูสิ เห็นหมอกไหม โอ้โห ฟิลดีมากเลยครับเพื่อนๆ โอเค บาย เดี๋ยว เดี๋ยวกันขอ ซึมซับ ซึมซับบรรยากาศข้างหน้าที่กันมองเห็น อีกสักพักก่อนนะครับ แล้วเจอกันกับ อาหารเช้า บาย อ่า บอกเลยว่าตอนเช้านี้ดีมากเลยครับเพื่อนๆ ดูสิ โชคดีมากที่วันนี้ไม่มีฝนตอนเช้านะครับ แล้วก็กันได้ กันได้อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ได้กินข้าวแล้ว อาหารเช้าของที่พักที่นี่นะครับ มีสองอย่างให้เราเลือกนะครับ มีข้าวต้มกับข้าวผัดนะครับ แล้วก็ทางพี่ป๋องเขาจะอ่าเสิร์ฟเสิร์ฟกาแฟให้นะครับ ช่วงเช้านะครับ แล้วก็แล้วเจอกันนะครับ ทริปหน้าว่ากันจะไปที่ไหนต่อนะครับ เราเจอกัน บ๊ายบาย ทริปนี้ สวัสดีครับอ้ออย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ ทั้งทุกทุกช่องทางนะครับ ทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับ แล้วแล้วก็ ไอ จี นะครับ แต่ถ้าเกิดมีอ่าคำถามคำถามอ่าคำถามตรงไหน หรือให้การปรับปรุงแก้ไขตรงไหน ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ
รู้ตอนที่โทรมาอ๋ออยู่นี่
ใช่เข้าใจ ก็เลยได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์
อ่า
ครั้งแรก
เออ
ที่ขับเข้ามา
ครับ
ดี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 ครับ
ครั้งแรกเลย
อือฮึอืม
ใช่ไหมครับ
รถเก๋งคันนี้เลยสีขาว
โอเคครับผม
โอเค ขอบคุณครับพี่ป๋อง
ครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับผม ครับผม สวัสดี
และนี่ก็เป็นการจบ วอล์ก จริงๆแล้วนะครับ ที่กระท่อมกลางนานะครับ แล้วก็ได้ นั่งรถ มอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ ที่ที่กระท่อมนะครับ เป็นคนแรกและกลุ่มแรกด้วยนะคะแล้ว เราเจอกันใหม่นะครับ กับ วอล์กหน้าว่า Gun Pai Nai จะไปที่ไหนนะครับ บ๊ายบาย